การเข้าสู่ ControlPanel ศูนย์รวมการตั้งค่า Windows สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกไซทีกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการเข้าสู่ ControlPanel นะครับผมซึ่งเป็นศูนย์รวมการตั้งค่าต่างๆนะครับของ Windows ของเรานะครับผมก็เป็นแบบเก่านะครับผมถ้าเป็นแบบใหม่ก็คงจะเป็นในส่วนของ Windows Setting กันไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่นะครับ เพราะว่าการตั้งค่าบางอย่างก็ยังต้องทำผ่าน ControlPanel อยู่นะครับผมสำหรับช่องทางในการเข้านะครับ ControlPanel จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับช่องทางแรกนะครับผมในการที่เราจะเข้าสู่ ControlPanel นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าผ่านไอคอนหน้าเดสก์ท็อปกันเลยนะครับผมอ่าโดยเราก็จะไปที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็กดตัว C นะครับไปที่ Control Panel กันเลย
C. Control panel.
สี่
Of.
สิบ
นี่นะครับผมอ่าเมื่อเจอแล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่าแต่นะครับหากว่าไม่เจอนะครับ เราจะเข้าอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าด้วยช่องทางที่สองนะครับ นั่นก็คือเข้าผ่านหน้านะครับในส่วนของ Desktop นะฮะแต่อยู่ในไฟล์ Explorer นะครับผมฟังแล้วอย่าเพิ่งงงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาที่หน้า Desktop กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราไปที่ Recycle Bin นะครับ กดตัว R ไปเลย Romeo
R. Recycle bin.
สาม
Of.
สิบ
นี่นะครับเมื่อเจอ Recycle Bin แล้วกด Enter เข้าไป
Recycle bin. File Explorer. Items.
นี่นะ เขาก็จะเปิดไฟล์ Explorer ขึ้นมา จากนั้นก็กด Backspace นะครับ
Items view list.
แล้วก็เลื่อนลูกศรซ้ายนะครับ
Control panel column.
สองสิบสี่
Of.
ยี่สิบเอ็ด
นี่นะครับก็จะเจอ Control Panel นะ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ Control Panel ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปสินะครับ
Desktop control panel. Search box edit.
นี่นะครับเข้ามาที่ Control Panel แล้วนะฮะโอเคผม Alternate เอฟ สี่ ปิดไปก่อนนะครับ
Desktop list.
วิธีต่อมานะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับวิธีนี้ก็คือก็เข้าได้กับทุกเครื่องนะครับ แต่เราอาจจะต้องเสียเวลาพิมพ์สักนิดนึงนะฮะแต่เข้าได้ชัวร์ๆเลยนะครับไม่ต้องอกดเข้าไปเข้ามานะครับ เหมือนวิธีก่อนหน้าแล้วนะครับโดยเราจะเข้าผ่านโปรแกรม Run นะครับผมซึ่งทุกเครื่องก็มีกันอยู่แล้วนะครับ เราจะกด Windows R ขึ้นมาเลยนะฮะ R Romeo
Run dialog, type the name of the
นี่นะครับผม
blank.
อ่ามาที่ Windows R แล้วแล้วก็กดลบนะครับผมกด Backspace นะครับ เราก็จะพิมพ์ Control Panel นะครับผม C O N นะครับ T R O L นะครับผม Control นะครับ C Charlie นะครับ O Oscar N November นะฮะ T Table R Romeo O Oscar แล้วก็ L นะครับผม Lima นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพิมพ์กันฮะ
C O N T R O L
นี่นะ Control นะครับเว้นวรรคนะครับ
Space.
Space นะครับ Panel นะครับ P A N E L นะ Panel นะ P Papa A Alpha นะครับ N November E Echo L Lima นะครับผม Panel เอาผมพิมพ์ก่อน
P A N E L.
นี่นะครับผม Panel เรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็ตรวจสอบตัวสะกดให้ถูกต้องกันนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ตัวสะกดถูกต้องแล้วก็กด Enter ไปได้เลยครับ
Desktop list control panel. Search box edit search control.
นี่นะครับผมก็เข้ามาที่ Control Panel ได้เช่นกันนะครับผมอ่าและเราก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกใช้งานนะครับ เมนูต่างๆที่มีอยู่ใน Control Panel กันได้เลยนะครับ
Desktop list.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเข้าสู่ Control Panel นะครับผมอ่าเมื่อเราเข้าสู่ Control Panel แล้วนะครับ ถ้าจะออกจาก Control Panel ก็ Alternate เอฟ สี่ นะครับ ได้เหมือนโปรแกรมปกติเลยนะครับผมอ่าและนี่ก็เป็นช่องทางนะครับ การเข้าสู่ Control Panel นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปเลือกนะครับใช้งานกันว่าช่องทางไหนท่านผู้ชมท่านไหนนะครับจะเหมาะนะครับที่จะใช้งานนะครับผมหากว่ามีข้อคำถามหรือข้อติชมประการใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับอย่างช่องทางที่ท่านกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับผมและผมพ็อกซ่าไอทีก็จะมาตอบคำถามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราก็จะมาดูนะครับการตั้งค่านะครับมุมมองเมนูนะครับใน Control Panel ให้ใช้งานได้ตามความสะดวกนะครับของท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ